จ่ายเพิ่มอีกหลายโรงงานเริ่มโอนแล้วเงินคืนอ้อยสดปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ใครยังไม่ได้รับฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับวันนี้เรามาติดตามนะครับในเรื่องของเงินคืนอ้อยสดกันต่อนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับทางโรงงานน้ำตาลนะครับได้ประกาศจ่ายเพิ่มอีกหลายโรงงานด้วยกันนะครับและจะเริ่มโอนเงินนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้นะครับรับฟังได้เลยนะครับว่ามีโรงงานไหนกันบ้างนั่นเองครับในส่วนของสิทธิ์ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับแต่ได้รับนะครับในส่วนของเงินตรงนี้นะครับหลังปิดฤดูการหีบอ้อยในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั่นเองนะครับโดยทางคณะทำงานนะครับควบคุมในเรื่องของการผลิตนะครับตัวแทนของพี่น้องชาวไร่อ้อยตัวแทนจากทางโรงงานน้ำตาลและตัวแทนจากทางสอนนะครับได้มีการคำนวณนะครับและจะจ่ายนะครับเป็นเงินค่าอ้อยสดคุณภาพดีนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ ข้อหนึ่งนะครับได้มีการคำนวณอ้อยสดอ้อยไฟไหม้นะครับแยกรายโรงงานด้วยกันนะครับสองนะครับโรงงานจะช่วยหักเงินจากอ้อยไฟไหม้และอ้อยสกปรกนะครับสามนะครับเงินที่หักไว้นะครับจะถูกหารด้วยจำนวนอ้อยสดสะอาดนั่นเองครับสี่นะครับจะจ่ายเงินนะครับตามตันอ้อยให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดสะอาดคุณภาพดีนั่นเองครับ สำหรับในวันนี้นะครับจะมีโรงงานไหนกันบ้างนะครับที่ประกาศจ่ายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ โรงงานที่หนึ่งนะครับโรงงานน้ำตาลขอนแก่นนะครับสาขาน้ำพองนะครับประกาศจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับโดยกำหนดจ่ายนะครับในวันที่หนึ่งเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในอัตราตันละนะครับ สามสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ โรงงานที่สองนะครับโรงงานน้ำตาลพิมายนะครับประกาศจ่ายเงินคืนอ้อยสดคุณภาพดีนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับกำหนดวันจ่ายวันจันทร์ที่เจ็ดเมษายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อัตราตันละนะครับ สามจุดแปดเจ็ด บาทต่อตันอ้อยนะครับซึ่งรวมค่าโอนเงินแล้วนะครับแต่ยังไม่รวมหักภาษีนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินจะโอนเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยทันทีนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนเป็นต้นไปนั่นเองครับ โรงงานที่สามนะครับเป็นของโรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรนะครับโดยจะจ่ายเงินคืนอ้อยสดในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับในวันพุธที่สองเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่อัตราตันละนะครับ ศูนย์จุ จุดสี่หกแปดแปด บาทต่อตันนะครับโดยจะโอนเงินนะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับของพี่น้องชาวไร่อ้อยคู่สัญญานั่นเองครับ ก็ถือว่าได้น้อยนะครับในส่วนของโรงงานน้ำตาลที่กำแพงเพชรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังถือว่ายังได้นะครับบางโรงงานนะครับก็ยังไม่ได้รับก็มีนะครับ โรงงานที่สี่นะครับเป็นของโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับประกาศจ่ายนะครับในส่วนของเงินคืนอ้อยสดคุณภาพดีนะครับในวันศุกร์ที่สี่เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่อัตราตันละนะครับ สิบจุดสามหก บาทต่อตันอ้อยนะครับโดยจะโอนเงินนะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ โรงงานที่ห้านะครับเป็นของโรงงานน้ำตาลขอนแก่นสาขาน้ำพองนะครับประกาศจ่ายนะครับเงินคืนข้าวอ้อยสดนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับอยู่ที่อัตราตันละนะครับ เก้าจุดเก้าสาม บาทต่อตันอ้อยนะครับกำหนดจ่ายในวันศุกร์ที่สี่เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับโดยจะโอนเงินนะครับเข้าสู่บัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับตั้งแต่วันที่สี่เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ดีใจกับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยนะครับที่โรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะครับได้มีการประกาศจ่ายนะครับในส่วนของเงินคืนอ้อยสดคุณภาพดีให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับเงินค่าอ้อยสดคุณภาพดีนี้นะครับแต่ละโรงงานนะครับจะจ่ายไม่เท่ากันนะครับมากหรือน้อยนั้นนะครับตามสัดส่วนอ้อยสดนะครับและอ้อยไฟไหม้ในส่วนของเงินที่ได้นี้นะครับไม่เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือนะครับจากทางภาครัฐบาลนะครับในส่วนของเงินอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่เกี่ยวในเรื่องของเงินค่าอ้อยของโรงงานด้วยนะครับเป็นในส่วนของเงินของชาวไร่อ้อยนะครับที่จ่ายให้กันเองนะครับโดยโรงงานนะครับช่วยในเรื่องของการจัดการนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ